วันนี้เป็นหุ้นในกลุ่มโรงแรมนะครับ 2 บริษัท นั่นก็คือ CENTEL แล้วก็ MINT นั่นเอง เราเริ่มกันที่ CENTEL นะครับ ก็คือ Centara Resort and Hotel นั่นเองนะครับ CENTEL เนี่ยในไตรมาสนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า บางคนถ้าเกิดเราดู bottom line เนี่ยนะครับ เราอาจจะเซอร์ไพรส์เพราะว่าไตรมาสที่ 2 ของ CENTEL นั้นเนี่ยเขามีกำไร 22 ล้านนะครับ แต่ว่าในไตรมาส 3 เนี่ยนะครับ งบออกมาเนี่ยนะครับ CENTEL เนี่ยขาดทุน 78 ล้าน ถามว่าเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมไปดูทีละบรรทัดนะครับ รายได้จากธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะครับ ไตรมาสนี้อยู่ที่ 1,508 ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้นเนาะทั้ง Q on Q year on year รายได้จากธุรกิจอาหารอยู่ที่ 2,984 ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับทั้ง Q on Q year on year นะแต่ว่าสาเหตุที่ทำให้ CENTEL ในไตรมาสนี้ขาดทุนเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าเรื่องนี้ครับ ก็คือบริษัทเนี่ยนะครับมีผลขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงนะครับ แต่เป็นผลขาดทุนที่เกิดจาก อัตราแลกเปลี่ยน แต่เป็นอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยสำหรับเงินกู้ยืมนะครับในสกุลเงินต่างประเทศ ทีนี้เราเห็นภาพรวมไปแล้ว เรามาดูในเรื่องของแยกกันนะครับในแต่ละธุรกิจกันบ้าง นะครับ เราเริ่มกันที่ธุรกิจโรงแรมทุกครั้งเลยนะครับ CENTEL เขาก็จะแยกให้ดูนะว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยของเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับตัวเลขนักท่องเที่ยว ซึ่งตรงนี้เนี่ย CENTEL ได้แยกเอาไว้ในสไลด์นี้นะเขาบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับในประเทศไทยนะครับ top 5เนี่ยนะครับอันดับ1นะครับคือมาเลเซีย 21.5% อันดับ2ครับคืออินเดีย 9.3% อันดับที่ 3 เป็นลาวครับ 5.7% อันดับที่ 4 คือเวียดนาม 5.5% และสิงคโปร์ครับ 5.1% นะครับโดยจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับ ในไตรมาส 3เนี่ยอยู่ที่3,600,000 คนนะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยนะครับในไตรมาส2ไตรมาส 3 ของปีที่แล้วเนี่ย ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเพียงแค่ 45,000 คนเนาะสถานการณ์ก็กลับตาลปัตรเนาะนะครับคนละเรื่องกันเลย แล้วถ้าแยกนะครับเป็นโรงแรมในกรุงเทพบ้าง โรงแรมในกรุงเทพเนี่ยนะครับก็คือถ้าเป็นตัวจุดข้างบนเนี่ยนะครับก็คือ occupancy rate อัตราการเข้าพัก 52% เพิ่มขึ้น 39% ขณะที่แท่งสีเขียวครับ average room rate ครับอยู่ที่ 3,612 บาท นะครับในขณะที่แท่งสีน้ำตาล RevPAR 1,883 บาทนะครับก็เพิ่มขึ้นหมดเลยเนาะ occupancy rate average room rate แล้วก็ RevPAR สาเหตุก็คือเขาบอกว่า มีการยกเลิก Thailand Pass นะครับในช่วงตั้งแต่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเขาก็เดินทางเข้ามามากขึ้นเนาะถ้าเกิดเราดูภาพถ่ายตามโซเชียลต่างๆที่ ถ่ายมาจากสนามบินสุวรรณภูมิอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวเป็นไงครับก็ค่อนข้างแน่นเนาะนะครับสนามบินตอนนี้นักท่องเที่ยวแห่กันมาเยอะ เรามาดูในส่วนของ MIC Business เหมือนกัน แต่เป็นพอร์ตของโรงแรมในกรุงเทพนะครับ ก็ต้องบอกว่าOCC Occupancy Rate เนี่ย 66% นะครับ Average Room Rate เนี่ยนะครับ 1,559 บาท แล้วก็RevPAR นะครับ 2,331 บาทนะก็เพิ่มขึ้นอีกแล้ว ในต่างจังหวัดเนี่ย occupancy rate นะครับ 46%เพิ่มขึ้น 37%นะครับ average room rate 3,646 บาท เพิ่มขึ้น 81%แล้วก็RevPAR นะครับ 1,684 บาท เพิ่มขึ้น 820%นะครับ ต้องบอกว่าฟื้นตัวค่อนข้างดีนะครับที่มาลดีฟครับมาลดีฟเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับรัสเซียเนี่ยนะครับอยู่ที่ 16%ในไตรมาสนี้ อินเดียลดลงมานะจาก 31%มาอยู่ที่ 13%นะครับ สหราชอาณาจักรครับเพิ่มจาก 1%มาเป็น 9%เยอรมนีเท่าเดิมครับ 7%แล้วก็อิตาลีเพิ่มขึ้นมาจาก 1%เป็น 5%นะครับนักท่องเที่ยวมาลดีฟเนี่ยในไตรมาสนี้ เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ 5%ครับ 360,000 เพิ่มมาเป็น 370,000 คน ในขณะที่ตัวเลขรายได้นะครับ occupancy rate ของมาลดีฟเนี่ยอยู่ที่ 52% นะครับลดลง 12% average room rate เนี่ยนะครับอยู่ที่ 12,627 บาท ในขณะที่RevPAR ครับ 6,556 บาท แล้วก็ดูไบครับ ดูไบเนี่ยนักท่องเที่ยวนะครับ อินเดียจาก 9%เพิ่มมาเป็น 13% นะครับ คาซัคสถานนะครับจาก 5%เป็น 12%แล้วก็โอมานจาก 6%เป็น 9%สหราชอาณาจักรนะครับ 6%เป็น 7%รัสเซีย 3%เป็น 5%นะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยจาก 1.3 ล้านคน เพิ่มขึ้นมา 126%ครับ เป็น 3 ล้านคนในไตรมาสนี้ของดูไบ ส่งผลให้ occupancy rate ครับของ CENTEL ที่ดูไบเนี่ยนะครับอยู่ที่ 80%เพิ่มขึ้นมา 8%ในขณะที่RevPAR นะครับอยู่ที่ 3,510 บาท ลดลง 12%แล้วก็ average room rate ครับอยู่ที่ 4,400 นะครับลดลง 20%ทั้งหมดทั้งมวลครับผลรวมของธุรกิจโรงแรมของ CENTEL ในไตรมาสนี้ก็ตามสไลด์นี้เลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะ รวมไทยมาลดีฟดูไบเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ที่แยกกันเอามารวมกันทั้งหมดเป็นผลรวมเนี่ยนะครับ occupancy rate นะครับอยู่ที่ 55%เพิ่มขึ้นมา 39% average room rate ครับอยู่ที่ 4,170 บาท เพิ่มขึ้น 19%แล้วก็RevPAR ครับ 2,312 บาท เพิ่มขึ้นมา 313%เนาะบอกว่า CENTEL ในธุรกิจโรงแรมฟื้นแล้วนะครับฟื้นแล้ว ฟื้นขึ้นมาตัวเลขบ่งบอกไว้อย่างชัดเจน ในขณะที่ pipeline ครับก็คือโครงการที่ CENTEL กำลังลงทุนอยู่นะครับในแผนของเขา กรอบสีส้มเนี่ยนะครับเป็นของปีนี้2022 เนี่ยนะครับก็เป็นสัญญาประเภทบริหารเนาะก็มีอีก 170 ห้องนะในขณะที่ปีหน้าครับปี 2023 เนี่ยเป็นปีที่เพิ่มมากนะเพิ่มมาก ถ้าเป็นโรงแรมที่ตัวเองเป็นเจ้าของแล้วก็ JV หรือ Joint Venture เนี่ยนะครับเปิดที่ญี่ปุ่นเนี่ย515 ห้อง แต่สัญญาประเภทรับจ้างบริหารเนี่ยนะครับเปิดค่อนข้างเยอะครับ 1,765 ห้อง รวมกันตรงนี้ทั้งหมดประมาณ 2,200 2,300 ห้องเลยนะปีหน้า CENTEL มีโรงแรมเปิดใหม่ค่อนข้างเยอะนะฮะข้ามมาในฝั่งของธุรกิจอาหาร ธุรกิจอาหารเนี่ยอันนี้ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับตามสไลด์ตรงนี้เลยก็คือ CENTEL เนี่ยปีก่อนเนี่ยเขาไปซื้อ ชินคังเซ็นซูชิมานะครับแล้วก็ชินคังเซ็นซูชิเนี่ยนะครับมีการแตกแบรนด์แตกลายมาเป็นแบรนด์ชื่อนักล่าหมูกระทะ ตรงนี้เปิดตัวอยู่ที่สาขามาบุญครองนะอยู่ชั้น 2 อยู่ติดกับสุกี้ตีน้อยนะครับภาพรวมของธุรกิจอาหารเนี่ยนะครับของ CENTEL อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย 63% นะอยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะครับ 37% แต่ความเคลื่อนไหวในแต่ละแบรนด์ของ CENTEL เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ KFC เปิดเพิ่ม 14 สาขาหรือ 14 แห่ง มิสเตอร์โดนัทเปิดเพิ่ม 74 แห่ง อันตี้แอนเปิดเพิ่ม 11 แห่ง ออตโตยะเปิดเพิ่ม 3 แห่ง เปปเปอร์ลันเปิดเพิ่ม 4 แห่ง ชาบูตงนะครับปิดไป 1 สาขา โยชิโนยะนะครับเปิดเพิ่ม 7 แห่ง เทนยะนะครับปิดไป 2 แห่ง คัตสึยะ เปิดเพิ่ม 6 แห่งนะครับ แล้วก็ตารางด้านขวาเดอะเทอร์เลสนะครับปิดไป 2 แห่ง แบรนด์อร่อยดีปิดไป 7 แห่ง เกาลูนปิดไป 8 แห่ง แล้วก็อาริกาโตะนะครับเปิดเพิ่ม 107 แห่งน้อยจับตาดูแบรนด์นี้ไว้นะครับแก๊ปคิทเช่นนะครับเปิดเพิ่ม 5 แห่งนะฮะในขณะที่ด้านล่างครับด้านล่างตรงนี้เลยนะครับด้านล่างเนี่ยเป็นแบรนด์ Joint Venture เนาะสลัดแฟคทอรี่นะครับเปิดเพิ่ม 10 แห่งบาวคาเฟ่นะครับเปิดเพิ่ม 3 แห่งคาเฟ่อเมซอนวงเล็บที่เวียดนามนะที่เวียดนามเปิดเพิ่ม 8 แห่ง แล้วก็ส้มตำนัวปิดไป 1 แห่งนะครับชินคังเซ็นนะครับเปิดเพิ่ม 42 แห่งเลยนะครับก็ทำให้ทั้งหมดแล้วต้องบอกว่าภาพรวมของร้านอาหารนะครับของ CENTEL ในไตรมาสนี้เปิดเพิ่มขึ้นมากนะฮะในขณะที่ผลประกอบการครับสำหรับธุรกิจอาหารเนี่ยไตรมาสนี้นะครับรายได้รวมนะครับ 2,984 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 49% ใน EBITDA เนี่ยอยู่ที่ 696 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 9%ในขณะที่ตัวเลขของสีฟ้านะครับเป็น total system sale เนาะยอดขายรวม 51% นะเพิ่มขึ้น 51% ในขณะที่ same store sale growth ครับสีแดงเนาะเพิ่มขึ้น 43% นะครับสำหรับธุรกิจอาหารของ CENTEL นี่ก็ชัดเจนเนาะเพราะว่าในช่วงที่เกิดโควิดใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่า รายได้ฝั่งโรงแรมเนี่ยก็คือจะมีขาดทุนซะเยอะเลย แต่ว่า CENTEL เนี่ยก็จะมีรายได้จากฝั่งอาหารเนี่ยที่มาชดเชยผลขาดทุนไปบางส่วน แล้วก็ถ้าเกิดดูในเรื่องของความเสี่ยงด้านการเงินครับ CENTEL เนี่ยนะครับ interest bearing debt to equity เนี่ยนะครับในไตรมาสที่3เนี่ยอยู่ที่ 1.2 เท่านะ CENTEL ค่อนข้างที่จะ conservative นะครับในขณะที่ หนี้สินนะครับหนี้สินเป็นบาทเนี่ยนะครับ 79%เป็น USD 13%แล้วก็เป็น Japan Yen 8%แล้วก็ในขณะที่ประเภทของหนี้เนี่ยนะครับประเภทของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเป็น fix อยู่ 17%แล้วก็ผู้บริหารเนี่ยนะครับได้ให้ guidance ไว้นะครับ guidance ในปีนี้ของ CENTEL เนี่ยเหลืออีก1ไตรมาสนะครับ occupancy rate ของบริษัทเนี่ยจะทำได้ 45-50% RevPAR อยู่ที่ 2,200 ถึง 5 ถึง 2,500 บาท ธุรกิจอาหาร Same Store Sales Growth 15-18% year on year นะครับ Total System Sale เนี่ยนะครับ 10-25% year on year แล้วก็จำนวนของร้านอาหารที่จะเปิดเนี่ยนะครับ 200 ถึง 220 แห่งนะฮะ ทีนี้มาถึงคำถามที่น่าสนใจนะครับใน Opp Day คำถามแรกครับ ผลจากการปรับค่าแรงขั้นต่ำ ในตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับCENTEL ได้รับผลกระทบอย่างไรนะครับ CENTEL บอกว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะครับก็กระทบประมาณไม่ถึง 1% ของรายได้รวมในธุรกิจโรงแรม ส่วนธุรกิจอาหารครับก็กระทบไม่ถึง 0.5% ของรายได้รวมของธุรกิจอาหาร ข้อที่2ครับสถานการณ์ปี 65 และปี 66 บริษัทบอกว่าคาดหวังการเติบโตได้อย่างชัดเจนนะครับจากการผ่อนคลายมาตรการนะครับของบรรดาประเทศต่างๆจำนวน flight เที่ยวบินที่เพิ่มขึ้นมาก demand ของนักท่องเที่ยวยุโรปแล้วก็ในครึ่งปีของปี 66 ก็คือปีหน้าเนี่ยนะครับก็คือคาดหวัง demand ของนักท่องเที่ยวจีน ล่าสุดอย่างฮ่องกงเนี่ยก็คือกรุ๊ปทัวร์เนาะกรุ๊ปทัวร์เข้าได้แล้วแล้วก็เริ่มที่จะผ่อนคลายมาตรการเนาะนะครับก็เริ่มเข้าร้านอาหารก็เริ่มเข้าวัดได้นะครับทีนี้เก็บตกมาฝากครับผู้บริหารเนี่ยมีการพูดถึงโรงแรมเซ็นทราที่โอซาก้าเนาะอันนี้เป็น JV นะครับก็ไปหาข้อมูลมาให้นะครับก็จะเปิด ก็ลงบอกว่าครึ่งปีหลังเนาะครึ่งปีหลังของปีหน้าคือเปิด1กรกฎาคม2023นะครับอันนี้อยู่โอซาก้าอยู่ที่นัมบะเลยอยู่ใจกลางนะครับเป็นย่านศูนย์กลางของโอซาก้าเลยนะฮะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้าคลิกเข้าไปดูเนี่ยก็อยู่ประมาณ 4,000 ต้นถึง 4,000 กลางเนาะ 4,100 ถึง 4,700 ประมาณนี้ ข้อที่3ครับภาพรวมในการขยายธุรกิจอาหารเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับบริษัทบอกว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมีการขยายแบรนด์ย่อยเช่นอย่างชินคันเซ็นซูชิเนี่ยนะครับก็ขยายแบรนด์เป็นนักล่าหมูกระทะแล้วก็ส่วนในแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็จะมีการขยายในรูปแบบ ทางด้านของ location นะครับเช่นขยายไปใน Community Mall ขยายเป็น Kiosk นะครับขยายไปในรูปแบบ Delivery มากขึ้นข้อที่4โรงแรมในต่างประเทศเนี่ยใช้พนักงานและผู้บริหารที่เป็นคนไทยเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์บริษัทบอกว่าในแต่ละประเทศเนี่ยมีกำหนดว่าจะใช้คนท้องถิ่นเนี่ยเป็นพนักงานเนี่ยอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งก็คือเขาก็ไม่สามารถตอบได้ ว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับนโยบายหรือกฎหมายของแต่ละประเทศนะครับแต่ว่าในส่วนของผู้บริหารเนี่ยนะครับทางบริษัทบอกว่าการคัดเลือกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานประสบการณ์ของภูมิภาคนั้นๆของผู้บริหารแต่ละท่าน เอาล่ะมาต่อกันที่ MINT เนาะปูพื้นฐานกันนิดนึงเหมือนทุกครั้งเลยสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งมารู้จัก MINT เนาะ MINT เขาก็เป็นก็เหมือน CENTEL แหละมีโรงแรมมีร้านอาหารนะครับซึ่งแต่ว่าจำนวนประเทศที่ MINT มีธุรกิจเนี่ยจะค่อนข้างมากกว่า CENTEL นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ทวีปอเมริกานะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์อเมริกาใต้ก็มีนะครับยุโรปเนี่ยก็เป็นฐานหลักของ MINT อีกที่หนึ่งหลังจากได้ NH Hotel มาเนาะที่สเปนนะครับแล้วก็แบรนด์ของ MINT เนี่ยเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารอย่าง Pizza Company Sizzler Burger King Dairy Queen ใช่ไหมครับถ้าเป็นโรงแรมก็อนันตรานะฮะ เซนต์รีจิส อวานี่นะครับแล้วก็มีเรื่องของไลฟ์สไตล์ด้วย Anello กระเป๋าแบบเนี้ยเสื้อผ้า SP Bossini แบบนี้เป็นต้น ภาพรวมของ MINT เนี่ยนะครับไตรมาสเนี้ย รายได้อยู่ที่ 34,912 ล้านบาทเนาะเพิ่มขึ้น 9% Q on Q แล้วก็กำไรเนี่ยในไตรมาสนี้อยู่ที่ 2,011 ล้านบาทเนาะมินเขาพลิกมากำไรนะครับแล้วไตรมาสนี้ก็กำไรต่อนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่า ถ้าเราไปดูลึกๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่า MINT เนี่ยมีกำไรพิเศษอยู่พอสมควรนะครับกำไรพิเศษของ MINT เนี่ยผมจะพูดรายการใหญ่ๆเนาะ783 ล้านบาทเนี่ยนะครับเป็นกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน นะครับแล้วก็ 349 ล้านบาทเป็นกำไรจากการป้องกันความเสี่ยง ทางด้านความเสี่ยงที่ไม่มีประสิทธิภาพ 147 ล้านบาทนะครับเป็นภาษีเงินได้รอตัดบัญชี 922 ล้านบาทเป็นกำไรที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงจากสัญญาอนุพันธ์เนาะ derivative ตรงนี้นะครับอันนี้เป็น one time ของเขาเอาละมาแยกย่อยในแต่ละธุรกิจ เริ่มกันที่ธุรกิจโรงแรมครับ Minor Hotel เนาะอันนี้เป็นที่เบอร์ลินนะครับรูปเมื่อกี้ไตรมาสนี้นะครับรายได้อยู่ที่ 26,923 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 7% Q on Q แล้วก็เพิ่มขึ้น 87% year on year ในขณะที่กำไรสุทธิครับไตรมาสนี้ของ MINT เนี่ยอยู่ที่ 1,540 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 32% Q on Q นะครับก็คือไตรมาสที่ 2 ของปีนี้เขาก็พลิกกลับมากำไรแล้ว และถ้าเกิดเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ ก็ คนละเรื่องเลยก็คือไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้วเนี่ยมินขาดทุนอยู่ 2,384 ล้านบาท นะฮะเรามาดูเป็นด้านล่างครับเป็นในแต่ละภูมิภาคกันบ้าง นะครับประเทศไทยเพิ่มขึ้น 35% นะ Q on Q นี่ผมจะพูด Q on Q นะครับยุโรปเพิ่มขึ้น 3% ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เพิ่มขึ้น 5% มาลดีฟ drop ลงกับตะวันออกกลาง drop ลง 12% อเมริกาเพิ่มขึ้น 5%แล้วก็ถ้าถามว่ารายได้เนี่ยนะครับมาจากประเทศไหนเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ นะครับยุโรปเยอะเลย 75% นะครับหลังจากได้ NH Hotel มานะครับยุโรปก็กลายเป็นกำลังสำคัญเนาะรายได้ก็กลายเป็นมีนัยยะที่สุดในฝั่งโรงแรมของ MINT อเมริกาเนี่ย 2% ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ย 8% ตะวันออกกลางกับมาลดีฟเนี่ย 1% นะครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ย 7%ถ้าแบ่งตามประเภทของการดำเนินงานของสัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะครับโรงแรมที่เขาเป็นเจ้าของเองแล้วก็เช่าบริหารเนี่ยนะครับจำนวนห้องทั้งหมดเนี่ยนะครับในไตรมาสนี้อยู่ที่ 54,554 ห้อง ในขณะที่ occupancy rate เนี่ยนะครับอยู่ที่ 68% year on year นะครับ ADR อยู่ที่ 5,122 บาทนะครับบวกขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา 35% year on year แล้วก็RevPAR อยู่ที่ 3,476 บาท เพิ่มขึ้นมา 95% year on year ในขณะที่โรงแรมที่ดำเนินภายใต้กลยุทธ์ asset light เนาะนะครับ ก็จะมี MLR MLR ถูกละนะครับ Management Letting Light นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมส่วนใหญ่อยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะครับจำนวนห้องอยู่ที่ 6,370 ห้องนะครับ RevPAR อยู่ที่ 193 Australian นะครับ เพิ่มขึ้นมา 114% year on year occupancy rate อยู่ที่ 84%สัญญาแบบ management นะครับ รับจ้างบริหารนะครับ จำนวนห้องเนี่ย 13,553 ห้อง RevPAR อยู่ที่ 949 บาทนะครับ occupancy rate อยู่ที่ 59% แล้วก็ถ้าเกิดเราดู pipeline ของ MINT นะครับ เราก็จะสังเกตว่าปี 2024 2025 ถึง 2026 เนี่ยนะครับ โรงแรมประเภทที่เขาเป็นเจ้าของหรือว่าเช่าเนี่ยนะครับ ก็คือไม่มีแผนก็คือ blank ไว้เลย แต่ว่าถ้าไปดูโรงแรมที่เป็นสัญญาบริหารเนี่ยนะครับ หรือว่า MLR เนี่ย ก็จะเห็นว่า มีแสดงว่า MINT เนี่ยในช่วง 5 ปี 4-5 ปีหลังจากเนี้ย MINT จะเน้นไปที่สัญญาโรงแรมประเภทสัญญารับจ้างบริหารนะ อันนี้คือทิศทางของ MINT นะครับ เรามาดูกันต่อกับ Minor Food เนาะธุรกิจอาหารของเขา Minor Food เนี่ยนะครับ ภาพรวมก่อน ภาพรวมเนี่ยนะครับ ไตรมาสนี้อยู่ที่ 7,400 ล้านบาท นะฮะ แล้วก็ กำไรสุทธิเนี่ยนะครับพลิกกลับมากำไรอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ 399 ล้านบาท ในขณะที่ Same Store Sale Growth ครับอยู่ที่ 16.6%แล้วก็ Total System Sale ครับ 41.3%แต่ว่าถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยผมวงไว้นิดนึงเนาะเนี่ยผมวงไว้นิดนึงนะครับตรงเนี้ย นะครับก็คือถ้าเกิดเราดูเดือนตุลาเราก็จะเห็นว่า เดือนตุลาเนี่ยนะครับ Total System Sale แล้วก็ Same Store Sale Growth เนี่ยก็drop ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สำหรับฝั่ง food เนาะแล้วก็ถ้าแบ่งตาม แต่ละประเทศเนี่ยนะครับในฝั่ง food เนี่ย 56%อยู่ที่ประเทศไทย จีน 17%ออสเตรเลีย 11%ครับประเทศอื่นๆก็คือ 16%นี้เจาะไปทางแต่ละประเทศกันบ้างนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยธุรกิจร้านอาหารเนี่ยนะครับ ก็ same store sales growth เนี่ย 11.4%นะครับ total system sale เนี่ย 50.5%ในขณะที่จีนครับติดลบเนาะ same store sales growth อยู่ที่ลบ 10.5%นะครับแล้วก็ same store sales growth เนี่ยบวกบางๆ อยู่ที่ 0.6%นะครับ จีนเขาล็อกดาวน์อยู่นะครับ ในขณะที่ออสเตรเลียครับ 35.6% same store sales growth แล้วก็ total system sale เนี่ย 41.7%นะฮะ มาถึงไลฟ์สไตล์ครับ เป็นอีกธุรกิจหนึ่งของ MINT เนาะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าถ้าดูรายได้กับกำไรก็จะเห็นว่า น้อยกว่าอาหารกับโรงแรมมาก ๆ เลย โดยรายได้ของไลฟ์สไตล์เนี่ยในไตรมาสนี้อยู่ 639 ล้านบาทเนาะ ถ้าไปดู food ไปดู โรงแรมอะไรเนี่ยก็คือหลายพันจนถึงหลักหมื่นล้านใช่ไหมครับ คนละสเกลกัน แต่ที่กำไรเนี่ยอยู่ที่ 72 ล้านบาทเนาะ ก็ต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ความมีนัยยะเนี่ยก็คือน้อยมากๆเลยถ้าเทียบกับงบรวมนะฮะ แต่ว่าโอเค ไม่ขาดทุนไม่ฉุดเนาะนิมิตหมายที่ดี ในขณะที่เรื่องของ หนี้สินนะครับการบริหารหนี้สินการบริหารเงินกู้ มีความเคลื่อนไหวอัปเดตแบบนี้ครับหนี้สินในสกุลเงินยูโรเนี่ยนะครับของ MINT เนี่ยตอนเนี้ยเป็น fixed rate อยู่ที่ 59%เนาะก็ปรับเพิ่มขึ้นมาจาก 48%ในไตรมาสที่ 1 เมื่อต้นปีนะครับในขณะที่ 41%เป็น float rate เนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะปรับ fixed rate เพิ่มขึ้นมา หนี้สินสกุลเงินบาทบ้างเงินบาทหนักจาก 43%ที่เป็น fixed rate ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 47% US ดอลลาร์ครับ 93%เนี่ยเป็น fix นะครับ 7%เป็น float นะครับเป็นลอยตัว แล้วก็ Australian dollar ครับ 85% เนี่ยเป็น fix นะครับ ในขณะที่ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็คือตอน ในไตรมาสที่2เนี่ย 100% เนี่ยเป็น float rate นี่คือชัดเจนเลยนะครับมินเขาก็พยายามที่จะรับมือกับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับที่มีทิศทางที่จะปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหมครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ในอนาคตนะครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่น่าสนใจนะครับใน Opp Day คำถามแรกครับ ปีหน้าบริษัทมีความกังวลในเรื่องใดบ้าง มินเขาก็ตอบว่า เรามีการบริหารจัดการที่ดีเรื่องการลดต้นทุนการบริหารดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น บริษัทพยายามที่จะจัดการกับปัจจัยที่มากระทบเนี่ยให้มีผลให้น้อยลงนะครับซึ่งแน่นอนว่าโอเคเวลาเกิดเรื่องความหมายก็คือเวลาเกิดปัญหาเนี่ยบริษัทก็พยายามจะหาทางเข้ามารับมือนะซึ่งถ้าเกิดเราดูในช่วงที่ผ่านมามินก็ต้องบอกว่า สู้ชีวิตจริงๆนะครับตั้งแต่เกิดโควิดเพราะว่าโควิดกระทบกับเขาโดยตรงใช่ไหมครับเขาก็โอ้โหออกวอ7วอ8มีการ waive ค่าธรรมเนียม waive เรื่อง debt coverage ใช่ไหมครับมีการลดต้นทุนนู่นนี่นี่นั่นการบริหารขายโรงแรมออกไปแล้วเช่ากลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมินก็ต้องบอกว่าสู้ชีวิตจริงๆนะครับเป็นบริษัทหนึ่ง 2. ปัจจุบันเนี่ยบริษัทเริ่มเห็นการชะลอตัวฝั่งยุโรปหรือยัง บริษัทบอกว่าในเดือนตุลาคมเนี่ย ยังไม่เห็นนะครับ occupancy rate อยู่ที่ 73% RevPAR เนี่ย100 กว่ายูโรต่อคืน ในที่เดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวาเนี่ยนะครับจะน้อยกว่าตุลาเพราะเป็น low season อย่างไรก็ตามมองว่าจะภาพรวมทั้งหมดเนี่ยจะยังคงเติบโตกว่าปี 2019 เนาะกลับมาโตมากกว่าตอนก่อนเกิดโควิดนะครับนี่คือสิ่งที่บริษัทมองไว้ 3 ครับ ช่วง low season ในยุโรปเนี่ย มี OCC หรือ occupancy rate เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะก็คือบริษัทบอกว่าประมาณ 60% นั่นเอง นะฮะก็ต้องบอกว่ามินเขาใช้เวลาในการที่จะอธิบายค่อนข้างเยอะทำให้มีเวลาในการตอบคำถามเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่า CENTEL ไปสักหน่อยนะครับก็ได้มา 3 คำถามนะครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นการสรุปงบนะครับในไตรมาสที่ 3 ของบริษัทอะไรโปรดติดตามได้ที่เพจแห่งนี้พบกันเวลา 2 ทุ่ม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับ